บี เอ็ม ดับเบิลยู รุกตลาดยานยนต์ไฟฟ้าหรูต่อเนื่อง เปิดตัว ไอ เจ็ด เคาะราคาในไทยเริ่มต้น เจ็ดจุดห้าเก้าเก้า ล้านบาท บี เอ็ม ดับเบิลยู ประเทศไทย ตอกย้ำความมุ่งมั่น ในการนำเสนอแนวคิดพลังงานแห่งทางเลือก หรือ Power of Choice ให้แก่ผู้บริโภค ด้วยการเผยโฉม New บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เจ็ด ซึ่งเป็นรถยนต์ซีแดนพรีเมียม ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ มาพร้อมขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว พละกำลังรวม สี่ร้อย กิโลวัตต์ ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า มอบอัตราเร่งอันทรงพลัง ด้วยแรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ผสานกับเกียร์อัตโนมัติ และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อไฟฟ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู X-Drive และเทคโนโลยี บี เอ็ม ดับเบิลยู eDrive Generation ที่ ห้า พร้อมให้ลูกค้าในประเทศไทยได้ครอบครองใน สาม รุ่นย่อย คุณผู้ชมที่สนใจสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 บี เอ็ม ดับเบิลยู ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทั่วประเทศ
สำหรับ The First Ever บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เซเว่น ที่เรามาเปิดตัวกันในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าหากเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่เราเคยเปิดตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู เซเว่น Series กันครั้งแรกเมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยเราพัฒนาในแต่ละรุ่นขึ้นมาเนี่ยด้วยฟีเจอร์ที่มีอะไรใหม่ๆขึ้นมาเสมอ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยมาเป็นเจเนอเรชันที่ เจ็ด แล้วของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด เราก็เปิดตัวเป็นครั้งแรกด้วยระบบที่เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับ ไอ เซเว่น เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยเราได้เห็นดีไซน์ที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนไปในมุมมองของสิ่งที่เราเรียกว่า forwardism หรือการมุ่งมองไปข้างหน้า นั่นคือการดีไซน์เข้าไปสู่ยุคที่เป็นอนาคตมากยิ่งขึ้น ในรุ่นนี้เนี่ยหากมองในเรื่องของระบบที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับก็มาพร้อมกับพละกำลังเนี่ยห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับซึ่ง ผมคิดว่าโดยมอเตอร์แล้วก็การทำงานร่วมกันกับแบตเตอรี่เนี่ยที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็สามารถที่จะพาเราไปได้ไกลถึง หกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ในการชาร์จเนี่ยไม่ต้องรอนานนะครับ เพราะว่าตัว onboard charger เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น รองรับการชาร์จไฟฟ้าเนี่ยนะครับได้สูงสุดจาก ดี ซี charger เนี่ยก็คือที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง เพราะฉะนั้นในการชาร์จจาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบแปด นาทีเท่านั้นเอง ก็สามารถจะพาเราไปได้ไกลมากๆครับ สำหรับในรุ่นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เซเว่น นะครับเราเปิดตัวพร้อมกันเนี่ยมี สาม รุ่นด้วยกันนะครับ หากจะมองจากที่ตัวท็อปก็คือ ไอ เซเว่น นะครับ xDrive หกสิบ M Sport Gran Lusso ส่วนในรุ่นที่ สอง นะครับก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เซเว่น xDrive หกสิบ M Sport ที่เรามาเปิดตัวกันในวันนี้นะครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เซเว่น xDrive หกสิบ M Sport First Edition นะครับรุ่นนี้จะเป็นสีดำนะครับ Black Sapphire สำหรับในตอน บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เซเว่น เนี่ยจะพร้อมส่งมอบกันในตอนไตรมาสแรกของปีหน้าเป็นต้นไปสำหรับเรื่องของระบบสถานีอับจุไฟฟ้านะครับทุกวันนี้เนี่ยเรามี Business Partner เช่น Evolve แล้วก็ อี แก ที นะครับที่ให้บริการการชาร์จไฟฟ้าเนี่ยตามที่ต่างๆนะครับเป็น Public Charging ซึ่งเรามีมากกว่า หกร้อย แห่งรวมกับดีลเลอร์เราทั่วประเทศด้วยนะครับผมคิดว่าการขยายตัวของสถานีอับจุไฟฟ้าเนี่ยจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในหลากหลายที่ที่เป็นไลฟ์สไตล์ของลูกค้า บี เอ็ม ดับเบิลยู สามารถจะไปใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่หัวหิน ไม่ว่าจะเป็นที่เขาใหญ่ และจะมีมากขึ้นเรื่อยๆครับ